โอเค ใน part ที่ผ่านมาเนี่ยเราพาทำไอตัวไล่ไปเนาะ รอบนี้เราจะมาพาทำตัวหยุดไล่ดีกว่า เนื่องจากพาตัวทำตัวไล่เนี่ยไปสอง part แล้วเราไม่พาทำตัวหยุดไล่เลย ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวหยุดไล่เนี่ยก็แค่ทำการปิดสวิตช์ที่เราตั้งไว้ตอนเปิดใช่ไหมตอนทำให้เขาไล่เนี่ยก็ปิดให้หมด แต่เราจะเอามาทำแบบใช้แบบต่างๆแล้วกันนะ ใช้แบบที่ผมใช้เวลาผมใช้อะไรแบบนี้แล้วกัน เวลาผมทำตัวหยุดไล่เนี่ย ผมจะไปที่ common event <laughs> ตัวเดิมเลย คนดีคนเดิมคนนี้ของเรานะฮะ แล้วจะตั้งขึ้นมาว่า end hunt ไอตัว common event end hunt เนี่ยผมจะให้เป็น common event ที่เอาไว้เรียกใช้เนาะ จะไม่ให้มี trigger แล้วก็สวิตช์กับอะไรนะ ไม่มีความเกี่ยวข้อง เป็นตัวเรียกใช้เฉยๆ โดยให้เขาเนี่ยปิดตัวสวิตช์ทุกสวิตช์เลยที่มีความเกี่ยวข้องกับการไล่อะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งก็มี hunting มี start hunt แล้วก็อาจจะก๊อปจากอันนี้มาก็ได้อืดอันนี้เอ้ย อันนี้ spoil อย่าพึ่งยังก่อนนะยังก่อนยังก่อน แล้วก็ก๊อปพวกนี้มาวางปุ๊บ มันก็จะได้ปิดทุกตัวพอมันปิดทุกตัวแล้วเนี่ยเราก็ดูว่าเอ๊ะมีตัวไหนที่มันต้องห้ามเปิดไหมอะไรยังไงไหมก็ถ้าไม่ก็โอเคตามนี้ ไว้แค่นี้เลย แล้วก็พอเราจะใช้เนี่ยเราก็ค่อยมานั่งเรียกเอานะฮะว่า ถ้าเกิดมาตรงนี้ให้ทำการปิดเอ่อการล่าหรือว่าให้ทำการปิดการล่าเมื่อเมื่อมีการใช้ไอเทมนี้ หรือว่ามีการทำอะไรสักอย่างเราก็เรียกใช้อีเวนต์นั้นๆไป ซึ่งใน part นี้เราจะมาพาทำสามอย่างก็คืออย่างที่หนึ่งซ่อนในหีบนะฮะซ่อนในหีบ อย่างที่ สอง วิ่งไปเรื่อยๆ แล้วเขาหยุดไล่ อย่างที่ สาม เข้ามาในกรงแล้วหยุดไล่ ถ้าเกิดมันเร็ววิดีโอไม่เกิน ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาทีเนี่ยไม่เกินนี้เนี่ยอาจจะพาทำอย่างอื่นเพิ่มนะ แต่ขอดูเวลาก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้เรามี common event ที่เอาไว้ปิดการไล่แล้วเอาไว้เรียกใช้ได้ตามสะดวกสบาย เรามาทำเป็นแบบวิ่งหนีไปเรื่อยๆ แล้วเขาหยุดไล่แล้วกันเนาะ เวลาวิ่งหนีไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างง่ายๆเราก็อาจจะทำเป็นตัวเพิ่มค่าหนึ่งค่าขึ้นมาเนาะ สร้างเอ่อ variable ขึ้นมา โดยเราสามารถสร้าง variable เนี่ยไว้ในประตูก็ได้ แต่ว่าในเมื่อเราจะสร้าง variable ไว้ในทุกประตูแล้วเนี่ยทำไมเราไม่สร้าง variable ไว้ในตัว get dog back ไปเลยล่ะ เพราะว่าเราใช้กับทุกๆประตูอยู่แล้วเนาะ อ่า ประมาณนี้ เราก็มาสร้าง variable ผมจะใช้เป็นเอ่อ hunting point แล้วกัน ตั้งชื่อว่า hunting point นะฮะทำการบวกค่าเท่ากับ หนึ่ง บวกค่าเท่ากับ หนึ่ง เวลาผู้เล่นทำการเข้าประตูอะไรประมาณนี้ บวกค่าเท่ากับ หนึ่งทำการเป็นตัวเช็คขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วกันว่า hunting point hunting point เขียนถูกไหมเนี่ย ค่อยว่ากันแล้วกันนะ แล้วก็เริ่มเมื่อ start hunting parallel จะทำงาน โดยให้ตัวนี้เนี่ยเป็นคอยดูว่า variable start ไอ้ hunting point เนี่ยเท่ากับที่เราต้องการยังอาจจะเท่ากับสักสัก หก ก็ได้อะ ถ้าเท่ากับ หก ค่อยเล่น event common event end hunt นะฮะ เพื่อที่ทำการหยุดไล่เนาะ ซึ่งพอทีนี้นะเนี่ย พอเราจะ end hunt เนี่ยทำไมเราไม่ทำการรีค่าเซตตัว hunting point ไปเลยล่ะ ให้เหลือศูนย์ไปด้วย อ่า มันจะได้ทำการรีไปในตัวฮึบประมาณนี้ ไอตัว get dog back เนี่ย เขาจะเล่นก็เวลาที่มีผู้เล่นเข้าประตูใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำการเช็คไปด้วยว่า hunting point ใช่ไหมเช็คไปด้วยว่า hunting เนี่ย on หรือเปล่า ถ้า on เนี่ยค่อยทำการเพิ่ม point นะฮะ ถ้าไม่ on ก็ก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรแบบนี้ และเพื่อการตรวจเช็คเราจะมาใส่เพลงให้กับน้องหมากันเวลามีการไล่นะฮะ นี่คือจุดไล่ของเราก็เริ่มเล่นเพลงตรงจุดไล่ อ่า แล้วก็ไปหยุดการเล่นเพลงตรง end hunt นะฮะ fade out สักสามแล้วกัน ค่อยๆ fade ออกไปประมาณนี้ โอเค พอทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราวิ่งวนไปเรื่อยๆ จนครบหกประตูเนี่ย น้องหมาก็จะหายไป ฮึบ อึส อ่า อือหนี ฮึบ โอเค หนีไปเรื่อยๆ ฮึบ ไปไปอีก อืม ผมอะ อืม อืม พอเหอะ ยังเหรอ เออ ไปละ และ เราอาจจะสามารถเร่งได้เพิ่มอีกว่า ให้ทำการเช็คไหมว่า ถ้าเกิดสมมุติ hunting เท่ากับหก แล้วจะทำการเช็คเพิ่มว่า อย่างการเช็คพวกเกม data map ไอ ดี อย่างนี้ ให้ เป็น map แล้วกันเก็บค่า map ไอ ดี เราจะทำอะไร เราจะทำการเช็คว่า จะให้ไอตัว event end hunt เนี่ย เวลาผู้เล่นวิ่งหนีไปเรื่อยๆ จนค่าเท่ากับหกแล้วเนี่ย เราจะให้ผู้เล่นเนี่ยไปที่ห้องใดห้องหนึ่งที่เราต้องการให้เขาไปเพื่อที่จะให้ไอตัวตัวผู้ล่าเนี่ยค่อยหายไปอีกทีนึง อย่างเช่นสมมติวิ่งวิ่งหกหกสมมติวิ่งวนเนี้ยวิ่งวนไอประตูเนี้ยสี่สามสี่ประตูเนี้ยวิ่งไปเรื่อยๆมันก็หยุดไล่แล้วใช่ไหมเราไม่ต้องการให้เขาวิ่งวนไป ถ้าเกิดเขากวนแบบวิ่งเข้าออกเข้าออกเข้าออกประตูเงี้ยมันก็รอดแล้วใช่ไหมบังคับให้มาห้องนี้แทนเลข ไอ ดี ห้องเนี้ยคือเลขห้านะฮะ ทำไมผมพูดติดอ่างเนี่ยอยู่ดีๆก็พูดติดอ่าง ไอ ดี เลขนี้คือเลขห้าแล้วก็จะทำการเช็คว่า ไอ ดี ที่ผู้เล่นอยู่เนี่ยคือเลขอะไร ถ้าเกิดเป็นเลขห้าเนี่ยค่อยทำการหยุดไล่ โดย ไอตัว map ไอ ดี เนี่ยมันคือการตั้งค่าเนาะว่าให้ variable ตัว map ไอ ดี เนี่ยเท่ากับ map ไอ ดี <laughs> คือนั่นแหละ ตั้งค่าให้ variable มีค่าเท่ากับ map นะฮะ แล้วค่อยทำการเช็คว่า variable ตัวนี้ map ไอ ดี เนี่ยมีค่าเท่ากับเลข map ที่เราต้องการไหมก็คือเลขห้า แล้วเอา end hunt เนี่ยไปไว้ในนี้นะฮะ ตามนี้ ก็คือต่อให้เราวิ่งวนหนีไปมากเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราไม่มาที่ห้องนี้ ถ้าตอนแต้มครบนะ แล้วไม่มาที่ห้องนี้ น้องหมาก็จะไม่หยุดไล่เรานะฮะ โอเค เฮ้ย มาไงเนี่ย เฮ้ย นี่มันหมาน้องหมาตัวเก่านี่ ทำไมน้องหมาเป็นน้องหมาตัวเก่าอ่ะ ผมลืมมาเปลี่ยนเหรอ โอ้มีคนขี้เกียจ วิ วิเขารู้เลย เขารู้เลยนะ ด็อกหนึ่ง ด็อกหนึ่ง อ่า ได้ละ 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 โอเคนะ โอเคนะ อุ้ยโป๊ะ เนี่ย นายขี้เกียจอ่ะ อ้าว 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 มันยังไม่ครบเหรอ ตรงนี้เนี่ยจะมีข้อผิดพลาดคือเราตั้งไว้ตรงที่เท่ากับหกใช่ไหมเวลาเราวนไปเรื่อยๆเนี่ยตัวน้องเขาเนี่ยหรือว่าน้องตัวนับของเราเนี่ยก็จะยังนับอยู่แสดงว่าถ้าเกิดเราเข้าเกินหกประตูเนี่ยตัวนี้มันก็จะไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนจากเท่ากับหกเป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะฮะ อ่า นี่ไม่ได้ทำตัวดักแน่เงียบ อ่าน้องก็จะหายไปละอือ แต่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 ผ่านไปหนึ่งแล้ว เราต้องการอะไรเพิ่มเติม เราต้องการอีกสองแบบก็คือการสวัสดีครับ ต้องการการเข้าไปในหีบแล้วน้องไม่ตามกับการเข้าไปในหีบแล้วน้อง เอ่อไม่ตามเหมือนเดิมเข้าหีบตอนน้องไม่ตามมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าเข้าหีบตอนน้องตามจะเป็นจอมืดใช่ไหมแบบ อาร์ โอ โอ นี้โอเค โอเคการที่เราจะทำให้มันแบบเข้ามาแอบใช่ไหมแอบแล้วก็เราลองนึกก่อนว่าเราทำอะไรบ้างถ้าเกิดโดนไล่อยู่เวลาแอบเนี่ยจอมันจะมืดแต่ถ้าเกิดไม่ได้โดนไล่เนี่ยจอมันจะไม่มืดเนาะ ถ้างั้นเราก็ต้องทำการทำไว้นี่ฮะเวลามาแอบปุ๊บก็ให้เขาไปตรวจเลยแล้วกันว่า hunting เนี่ย hunting is on หรือเปล่า ถ้าเกิด hunting is on ให้เล่นตัว event end hunt อ่ะฮะ แล้ว แล้วไปหน้า B อ่ะฮะ ไปหน้า B ถ้าเกิดเป็นในกรณีอื่นล่ะมากดที่นี้แล้วไม่ได้โดนไล่ให้ไปหน้า A แล้วกันอะเพื่อทำการแยกสองกรณีนะให้แยกออกจากกันไปเลย พอทีนี้เนี่ยเราก็มาทำหน้า B กับหน้า A กัน หน้า B คือหน้าตอนที่เกิดโดนไล่แล้วเราเข้ามาใช่ไหม ส่วนหน้า A คือตอนที่ไม่โดนไล่เอาตอนที่ไม่โดนไล่ก่อนแล้วกันผมจะให้เป็น auto run นะฮะ ทำการเช็คแล้วกันว่า ผู้เล่นเนี้ย กดปุ่มโอเคไหม แล้วก็ให้เป็นเป็นเหมือนกล่องปิดด้วยนะฮะ ถ้าเกิดกดปุ่มโอเค ก็เอาสวิตช์ตัวนี้ออก เงียบ ปุ๊บก็จะกลับมาหน้านี้อ่ะมันก็จะเป็น loop ใช่ไหมโอเคตอนนี้เราได้ loop มาหนึ่ง loop แล้ว ส่วนในกรณีของ B เราก็จะทำเหมือนกันแล้วกันให้มันเกิด loop ขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยตกแต่งหน้าตามันตกแต่งอีเวนต์อ่าอะไรประมาณนั้น ปึ๊บแล้วก็ auto run ปึ๊บเพื่อที่ว่าให้กดปุ่มอื่นไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น B off คือพอทีนี้มาตกแต่งกันถ้าเกิดในกรณีที่เป็นถูกล่าแล้วกันเนาะถูกล่าเราจะให้ทำการเล่นอีเวนต์นี้ this event เป็นเป็นปิดกล่อง ปิดกล่องรอหกปึ๊บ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 แล้วเราก็จะใส่เป็น เอส อี เป็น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  เอส อี อะไรดี มีมีเชด อ่าเชดแบบนี้แล้วกันอ่ะเสียงเป็นปิดแล้วก็มาทำกับอันนี้เหมือนกันแต่เอา A ไว้ข้างล่างนะฮะ แต่ว่าอันที่ถูกไล่เนี่ยเราจะทำการจอดำด้วยเนาะ เราก็ทำการจอดำไปปึ๊บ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  อ่ะฮะถูกไล่จอดำแล้วก็อาจจะเป็น เล่นเสียงเสียงเดินตอกแตกตอกแตกอะไรแบบนี้ก็ได้ มีไหมเสียง move ก็ได้ move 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 เอาง่ายๆก่อน move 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 อยู่ไหน <laughs> move จ้า อ่ะเสียงนี้ก็ได้ตึงตึงตึง แล้วก็อาจจะเป็น เสียงมันต้องมีเสียงเปิดประตูด้วยนี่ใช่ไหมเออมันต้องมีเสียงเปิดประตูด้วย ปุ๊บแอบปุ๊บปิดหีบปุ๊บพอมืดปุ๊บเล่นเสียงเปิดประตู รอสักสามสิบ แล้วก็เล่นเสียงเดินอีกทีนึงแล้วก็ปุ๊บปุ๊บให้มันเป็นเหมือนเล่นเสียงให้ผู้เล่นลุ้นๆอะไรอย่างนี้นิดนึง อ่ะฮะรอหกสิบเฟรมหกสิบเฟรมหรือว่าอาจจะร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง แล้วค่อยมาหน้า B ก็คือหน้านี้แล้วพอมาหน้า B เนี่ยพอกด off ปุ๊บ แล้วก็จะให้เขาทำการ ให้ผู้เล่นเนี่ยหันหน้าลง turn down ปุ๊บ แล้วก็ ทำให้หน้ากลับมาเป็นเหมือนเดิม ปุ๊บ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เราต้องทำการเปิดหีบก่อน ก็เป็น up right left down ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ up right left down รอสี่วิงับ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 อ่าฮะ ผู้เล่นเดินลงแต่พอทีนี้ ปึ๊บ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 ถ้าเราเล่นอีเวนต์ตามเนี้ยผู้เล่นจะยังอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืม transparent พอทีนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็นถ้าเกิดมาตอนไล่เนี่ยมันก็จะเล่นอีเวนต์นี้ใช่ไหมถ้าเกิดมาไม่ได้ไม่ได้มาตอนไล่เนี่ยเราก็จะให้เขาเล่นอีเวนต์ข้างล่างก็คือการปิดหีบเนาะ เอ่อทำให้ผู้เล่นล่องหนก่อน ล่องล่องล่องหนปุ๊บปิดหีบมาหน้า A มาหน้า A เช็คถ้าเกิด A ปุ๊บก็ให้ เปิดหีบเปิดหีบแล้วก็ เปิดหีบแล้วก็ผู้เล่น off เปลี่ยนเป็น on จากล่องหนเนาะล่องหนเป็น off โอเค ลองดูสิ เงียบ อึส อ่ะฮะ อ่า โอเค ถ้าเกิดเราโดนไล่ล่ะ อุ้ย ปุ๊บ อ่าอะไรประมาณนี้ก็ไปจัดเรียงแอนิเมชันหรือว่าอีเวนต์กันนะฮะให้มันดูดีกว่านี้หรือเป็นอะไรมากกว่านี้ที่มันดูแบบดูลื่นไหลมากกว่านี้เนาะ โอเคตอนนี้เราได้วิ่งไปเรื่อยๆได้แอบในหีบมาอันสุดท้ายกันก็คือเข้ามาในนี้เนาะ ถ้าเข้ามาในนี้เราทำการปิดเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้เราอาจจะทำเป็นเมื่อเข้ามาเนาะ ถ้าเกิดเข้ามาในนี้ก็ให้เล่นเป็น parallel รอสัก หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วกันปกติแล้วเนี่ยไอตัวน้องหมาเนี่ยจะเดินกลับไปแล้วออกประตูเนาะ คือตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราจะทำการเช็คนะฮะเราสามารถทำการ เหมือนตรวจเช็คได้นะว่าตัวน้องหมาเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งอะไรยังไงใช่ไหม เพราะว่ามันมีการตั้งค่า variable ให้เป็น data game และเป็น actor เนาะ actor เนี่ยมันมี ไม่ใช่ actor ดิ character แล้วมันจะมี event เนาะแล้วเราสามารถจับตำแหน่งของ event นั้นได้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอ่ะมาทำก็ได้ โอเคมาทำก็ได้ สมมุติว่า รอ หนึ่งร้อยแปดสิบ วิแล้วเนี่ย เราจะทำการเป็นเปิดสวิตช์นะฮะ ผมจะเปิดสวิตช์นะว่า dog in hunt แล้วกัน อันนี้คือ เราจะใช้ไม่ได้ใช้สวิตช์นี้หรอก แค่ตั้งชื่อไว้ แล้วเราก็จะทำการตรวจเช็คนะฮะ ตรวจเช็ค variable เป็น event แล้วกัน event x เอาไว้ใช้เผื่อแบบ ใช้กับอันอื่นด้วยกับ y เนาะ ปึ๊บ x กับ y ปึ๊บ โอเค ผมใช้ event x เนี่ยเท่ากับ น้องหมา น้องหมา x ของน้องหมา ซึ่ง น้องหมาเนี่ยเราก็จะตั้งชื่อว่า dog ตึ๊ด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  อ่าฮะ dog มีค่าเท่ากับ game data ปึ๊บปึ๊บ event เนาะ event x เท่ากับ dog map x event x อ่ะแล้วก็เราจะตั้ง event y event y ตืดตืดตืดเท่ากับ y ของน้องหมา อืดไอ้นี่ลบไปก่อนพอทีนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าตำแหน่งของ x y น้องหมาเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเราก็มาดูกันว่าเราอยากให้น้องหมาเนี่ยเดินมาตรงไหนแล้วค่อยหายไปใช่ไหม สมมุติว่าเดินมาตรง นี้ ตรงแปด ตรงแปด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  ถ้าเกิดน้องหมามีค่าเท่ากับห้าต้องเดินมาหนึ่ง สอง สามใช่ไหมเพื่อที่จะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินลงหนึ่ง สอง มันจะเป็นการคำนวณ x y เนาะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดินมาตึ๊ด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 แล้วก็จะทำการเช็คกันว่าปึ๊บปึ๊บเอาตัว x ของน้องหมาเนี่ยทำการเช็คดีกว่าว่าอันนี้เนี่ย ไอ event x เนี่ยมีค่าเท่ากับแปดหรือเปล่า อ่าฮะถ้าเกิดเท่ากับแปดก็จะไม่มีอะไร แต่ถ้ามีค่าน้อยกว่าแปดการที่ x มีค่าน้อยกว่าแปดแปลว่าน้องหมาเนี่ยต้องอยู่ทางซ้ายเนาะแล้วก็จะให้น้องหมาเนี่ยเดินไปทางขวา ถ้าเกิด x มีค่าน้อยกว่าแปดเราจะให้ ทำการ loop สมมติมีหกเราจะให้น้องหมาเดินไปขวาจะกลายเป็นเจ็ดเดินไปขวาจะกลายเป็นแปดเนาะ ปึ๊บ คำนวณให้น้องหมาเดินไปทางขวา เดินไปทางขวา ปึ๊บ แล้วก็บวก variable x event บวกหนึ่ง มันก็จะเล่น loop ไปฮะว่า โอเคเดินไปทางขวาบวกหนึ่งเดินไปทางขวาบวกหนึ่งและทำการเช็คว่า variable x น้องหมาเนี่ย เท่ากับแปดหรือเปล่า ถ้าเกิดเท่ากับแปดก็ break loop อ่าอันนี้ซับซ้อนนิดหนึ่งอยู่ดีๆก็ซับซ้อนเฉยเลยไม่ได้คิดจะทำวะเนี่ยแต่ขอโทษนะฮะถ้าเกิดใครที่อาจจะงงหรือว่าอะไรแต่นั่นแหละ พอทีนี้เนี่ย เราก็จะได้มาแล้วถ้าเกิดน้องหมามีค่าน้อยกว่าเอ๊ะ x event x เนี่ยหรือว่า event ที่เราตั้งไว้กับน้องหมาเนี่ย x มีค่าน้อยกว่าแปดเนี่ยจะให้น้องหมาเดินไปทางขวา ก็คือมีค่าน้อยกว่าแปดก็อยู่ทางซ้าย แล้วก็ให้น้องหมาเดินไปทางขวาไง แล้วค่อยบวก event x เนี่ยหนึ่งเดินไปทางขวาอีกบวก event x หนึ่งเดินทางขวาอีกบวก event x หนึ่งจนเท่ากับแปดพอเท่ากับแปดแล้วเนี่ย ก็จะให้น้องหยุดเดิน โอเค แล้วถ้าเกิดมากกว่าล่ะ มากกว่าแปดเราก็จะให้น้องหมาเดินไปทางซ้าย เพื่อที่จะลด move left move left แล้วก็ลบหนึ่งถ้าเกิดมีค่าเท่ากับแปดเหมือนกัน ก็ break loop อันนี้เนี่ยพอเราผ่านสองอันนี้มาแล้วเนี่ย เราก็จะได้น้องหมาที่อยู่ตรงกลางแล้ว พอได้น้องหมาที่อยู่ตรงกลางแล้วก็อยากให้น้องเดินไปข้างล่างใช่ไหม ซึ่งผมไม่เช็คแล้ว ผมไม่เช็คแล้ว <laughs> ผมก็จะให้เขาเดินเนี่ยเป็นน้องหมา move down down skip ไปเลยถ้าเกิดเล่นไม่ได้ แล้วก็ wait พอ wait เสร็จแล้วเนี่ย ก็ทำการเล่นอีเวนต์ตืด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  event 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 ปึ๊บ end hunt อ่ะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดหนีมาได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเล่นเป็น parallel ถ้าเราอยากให้เป็น auto run ก็เปลี่ยนเป็น auto run นะฮะ แล้วก็เอาลบไอตัวข้างบนเนี้ยออกปึ๊บ แล้วก็ให้ไอ้เจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ให้เจ้าตัวตรงนี้เนี่ย ลบออกไป แล้วก็ทำการเช็ค เช็คว่าโดนไล่ไหม ถ้าเกิดโดนไล่ค่อยไปเล่นอีเวนต์ต่อไป อะไรประมาณนี้ hunting ไหม hunting on ไหม ถ้าเกิด hunting on control self switch on A on self switch A on ปุ๊บ ปุ๊บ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 ก็เล่นอีเวนต์นี้ แล้วค่อย control self switch A off หลังจากเล่นอีเวนต์นี้เสร็จ อ่าห้าร้อยร้อยแปดสิบวิตั้งค่า x y ให้ให้เป็นตำแหน่งของน้องหมา หรือ หรือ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  เอามาไว้ข้างบนดีกว่าเนาะเพราะถ้าเกิดไม่อย่างนั้นเราลองจินตนาการจินตนาการไปมาเนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย แล้วถ้าเกิดน้องหมายังเดินอยู่เนี่ย น้องหมาก็คือยังพยายามที่จะเดินหาผู้เล่นอยู่อะมันก็จะเกิดการเดินไม่สิ้นสุดเนาะ แล้วก็จะทำการใช้ตัว self switch เอ control switch ที่เรา dog end hunt ไปเลยปุ๊บ dog end hunt A ออกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ self switch switch dog end hunt ปุ๊บ เราจะไม่เอา dog end hunt ไปอยู่ใน event end hunt ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมัน มัน มันก็ได้แหละ โอเค ปึ๊บปึ๊บ แล้วพอทีนี้ก็มากำหนดให้น้องหมา เป็น dog end hunt ทำไมต้องแยกล่ะ เพราะว่าเราจะไม่ให้น้องหมาเดินนะฮะ โอเค แยกออกมาเพื่อให้น้องหมาเนี่ยไม่ต้องเดิน แล้วก็ปิดปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ dog end hunt end point ปึ๊บ dog end hunt มาอยู่นี่ ออกไป ใส่เพิ่มเข้าไป event อ๋อ เอาเอา self switch A ออกด้วยนะ โอ้ลืมเลย เอาแล้ว ไม่พลาดไม่ใช่ผมจริงๆด้วยคนคนนี้ อุส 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 ฮึบเออยังก่อน อ่ากลับกลับ พอทีนี้ อ่า น้องก็เรียบร้อยใช่ไหมน้องก็ไม่กัดเรา เพราะน้องลืมไปแล้ว โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะใน part นี้ ผมว่าผมงง ผมว่าผมไอ้นี่อธิบายงงๆอะไรเยอะๆแน่เลย สิ่งที่เราทำกันในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะฮะสามสิบสองนาทีเลยหนึ่งก็คือเราทำการวิ่งทำการ สร้างค่าตัวแปรที่คอยเก็บว่าผู้เล่นนั้นหนีไปกี่ห้องแล้ว ซึ่งเราจะเพิ่มทุกๆหนึ่งห้องเวลาผู้เล่นสัมผัสประตูนะฮะ ฝังเอาไว้ใน Event Get Dog Back เนาะ ให้เพิ่ม Hunting Point เท่ากับหนึ่ง แล้วเราก็มีตัวเป็น Hunting Point เนี่ยเป็น Parallel เนาะ เมื่อ Switch Hunting On เนี่ย แล้ว ตัว Hunting Point เมื่อกี้ที่เราเพิ่มพอจับประตูก็เพิ่มใช่ไหมมีค่าเท่ากับ หก หรือมากกว่าเนี่ย แล้วก็จะทำการเช็คนะฮะว่าทำการสร้าง variable อีกหนึ่งตัวขึ้นมาเพื่อดูว่าผู้เล่นนั้นอยู่ใน map ไอ ดี อะไร แล้วถ้าเกิดเขาอยู่ใน map ไอ ดี ที่เราต้องการเนี่ยก็หยุดทำการหยุดการล่าเนาะ ซึ่งการหยุดการล่าเนี่ยเราก็สร้างพวก สร้างเอาไว้ทั้งหยุดเสียงเพลงที่เราทำการเปิดตอนไล่ แล้วก็ off ทุกสวิตช์ที่เกี่ยวกับการล่า พร้อมกับทำให้ hunting point เท่ากับ หนึ่ง ด้วยเป็นการรีเซ็ตไปในตัว อันที่ สอง คือการใช้หีบนะฮะ ซึ่งอันนี้ไม่มีอะไรมาก เราก็ทำการแค่เช็คว่าโดนล่าไม่โดนล่า โดนล่าก็ปิดสวิตช์การโดนล่า แล้วก็ทำให้จอมืดแค่นั้นเอง พอมาเข้าหีบแล้วเนี่ยก็จะเป็น auto เนาะ auto run ถ้าเกิดกดโอเคเราก็จะออกจากหีบพร้อมกับเลิกหายตัวเนาะ หายตัวตอนกดเข้า เลิกหายตัวตอนกดออก อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรฮะ ส่วนอันนี้ เยอะนิดนึงก็คือการที่เข้ามาแล้วอยู่ในประตูเนาะ ซึ่งผมเนี่ยทำให้มันเป็นการรอเนาะ ถ้าเกิดอยู่รอดถึง แปดร้อยแปดสิบ เฟรมเนี่ย แล้วก็จะทำการให้น้องหมาเนี่ยตรวจเช็คตัวเองว่า x y ของน้องหมาเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วถ้าเกิด x น้องหมาเนี่ยมีค่าน้อยกว่าตำแหน่งประตู ก็ให้ทำการเดินไปทางขวาเพื่อเพิ่มค่า x แล้วเราก็เพิ่มเป็น variable x เนี่ยไปหนึ่งอ่าถ้าเกิดมีค่าเท่ากับ แปด เมื่อไหร่ก็ break loop และถ้าเกิดน้องเนี่ยมีค่า variable event x เนี่ยหรือว่าค่า map x บนตำแหน่ง map เนี่ยมีมากกว่าประตูหรือมากกว่า แปด ก็ให้เดินมาทางซ้ายแล้วก็ลบไปหนึ่งนะฮะ เมื่อไหร่ที่เกิดมีค่าเท่ากับ แปด แล้วก็จะ break loop ทันที แล้วสุดท้ายเมื่อตำแหน่งของน้องหมาเนี่ยมีค่าเท่ากับ แปด ก็ให้น้องเดินลงมานะฮะสอง เก้าแบบ อันนี้จะเป็นการ skip นะ skip ได้ ถ้าเกิดน้องเดินมาก้าวเดียวแล้วเดินไม่ได้อีกเนี่ย ก็ให้ skip event นั้นไปเลย และทำการหยุดการไล่ล่านะฮะ หรือว่าเล่น event end hunt นั่นเอง มันมีประมาณนี้นะฮะ อันนี้เราน่าจะอธิบายง่ายสุดแล้ว แล้วก็น่าจะสรุปได้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าตอนพาทำเนี่ยนน่าจะพูดอะไรงงๆไปบ้างติดอ่างไปบ้างอะไรไปบ้างนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันวันนี้ โอเค ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับวิดีโอนี้ วิดีโอหน้าอาจจะเป็นทำ puzzle ของ อาร์ โอ นี้เนาะ อาจจะไม่ได้พาทำ puzzle พวกรูปภาพหรืออะไรแบบนั้นนะ เพราะเราเคยพาทำพวก ยู ไอ อะไรแบบนั้นไปแล้ว นั่นก็แค่ทำการ ดัดแปลงตัว common event ทำการตั้งตัวเลข blah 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 อะไรต่อต่ออะไรไป โอเค เป็น part คุยกับเกี่ยวกับ puzzle เนาะ part หน้า โอเค part นี้ขอตัวลาไปก่อน ขอตัวอะไรล่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ